สั่งได้เลยค่ะทานอะไรดีจ้าสั่งได้นะจ๊ะด้านนี้เลยจ้าแวะร้านข้าวก่อนได้ค่ะ
โอ้โห คนเยอะแยะมากเลยครับท่านที่ สวนลุมพินีครับงานกาชาดประจำปีเนี่ยนะครับท่านโอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่าน ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคนจะเยอะมากมายขนาดนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายนะครับท่านวันนี้นะครับที่ผมมาเนี่ย มาดูวันนี้นะครับ โอ้โหไม่นึกว่าไม่ฝันเลยว่าจะเจอเยอะแยะขนาดนี้เลยนะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านครับ ก็ผมลุงตาหวานนะครับวันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมาเที่ยวที่สวนลุมพินีงานกาชาดเป็นวันสุดท้ายนะครับท่านคือวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนี้แหละครับท่านวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆครับท่านที่4 โมงครึ่งนี่แหละครับ4 โมงเย็นนะครับ ที่ผมมาวันนี้เพราะว่าผมเพิ่งว่างงานครับท่าน หลังจากที่ทำงานไปเรื่อย ไปด้วยแล้วก็วันนี้มีโอกาสมาถ่ายคลิปมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูครับ เรามาดูครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากมายขนาดไหนครับท่านแต่ผมรับรองได้เลยว่า มีคนสนใจมากมายครับท่านเพราะทุกวันทุกวัน ผมไม่ได้มาก็ได้ยินเพื่อนๆเขาบอกว่าที่เขามาเที่ยว มาถ่ายคลิปอะไรไปนี่แหละครับเขาบอกว่าคนเยอะมากแทบจะเดินเบียดเสียดกันอยู่เลยนะครับท่าน ผมก็เลยมาดูเหมือนกันครับว่ามันเป็นไงมั่ง ตามไปดูเลยนะครับ เราเดินเข้าไปเรื่อยๆครับว่าดูซิว่าจะเดินไปถึงไหน โอ้โหคนเยอะจริงๆครับ ถ้าประมาณสัก ก่อนสลากกาชาดจะออกนี่คนยิ่งเยอะกว่านี้นะครับท่าน ตอนนี้สลากกาชาดนี่ขายใกล้จะหมดแล้วครับในแต่ละร้านแบบนี้นะครับเทียบเลยครับท่าน รางวัลใหญ่ก็รู้สึกว่าจะเป็นทองคำหรือรถยนต์นี่แหละครับท่าน เรา จะเข้าไปดูโซนอาหารนะครับเนี่ยครับ แถวนี้นะครับที่เป็นโซนร้านอาหารครับท่าน ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูที่ว่าโซนร้านอาหารนี่จะมีอะไรซื้อขายมากมายขนาดไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านตามไปดูเลยนะครับ ดูสิครับท่านโซนร้านอาหารเนี่ยคนเยอะมากเลยครับท่านไม่รู้จะเข้าไปยังไงครับเนี่ย ต้องเบียดเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับโอ้โหผมก็ไม่นึกไม่ฝันมันจะมาเยอะขนาดนี้ครับท่านเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดซะด้วยสิครับคนเลยเยอะมากผิดปกติครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเดินเข้าไปได้ไหม ถ้าเดินเข้าไปได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับท่านดูสิครับ ของซื้อของขายก็เยอะจริงครับโดยเฉพาะ เอาของอาหารนี่ครับโอ้โหสุดยอดมากครับมีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆครับท่าน ดูสิครับ โอ้โหคนก็เยอะเต็มไม่หมดเลยครับท่าน นี่ครับแต่ละอย่างขนมเนยครับมีเพียบเลยครับท่านโดยเฉพาะคน มันถ่ายไม่ได้เลยครับพี่น้องคนมันเยอะมากเลยครับท่านดูสิครับ โอ้โหแตงโมก็มีครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดทุกอย่างเลยครับท่าน เดินดูไปเรื่อยๆนะครับท่าน ว่าจะมีอะไรน่ากินน่านั่นไหม นี่ครับโอ้โห ของทุกอย่างมีเพียบเลยครับท่าน แล้วไม่รู้ว่าผมจะเดินไปยังไงนะครับเนี่ย คนเยอะมากเลย มาดูต่อครับ เยอะจริงๆครับท่าน บรรยายไม่หวานไม่ไหวจริงๆครับเยอะมากจริงๆ แล้วก็ต้องเดินไปอีกโซนหนึ่งนะครับท่าน เอาแต่ สำหรับโซนนี้ มาดูอีกโซนหนึ่งครับคนมันเยอะครับเข้าไปไม่ไหว ดูสิครับ บางคนนั่งเก้าอี้อยู่รอกินอาหารนี่ครับ เพียบเลยครับท่าน สุดยอดจริงครับ ของซื้อของขายเยอะมากเลยครับ โซนแถวนี้นะครับมาดูอีกโซนนึงครับนี่ติดกันนั่นแหละครับท่าน ไม่ห่างไกลกันหรอกดูที่ว่าฝั่งนี้จะของกินเยอะแยะขนาดไหน มาดูครับของแต่ละอย่างเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านโอ้โหครับคนก็เยอะด้วยครับ เข้าไปถ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวจะดูที่อาหารอร่อยๆให้พี่น้องทุกท่านดูครับไก่ย่างก็มีนะครับดูสิครับ คนเยอะจริงๆเลย แทบจะไม่มีที่เหลือเลยครับเนี่ยบอกตรงเลยครับว่าผมหลงก็มาได้ยังไงครับเนี่ยแบบเนี้ยออกมาข้างนอกแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ครับอยู่ที่ อีกฝั่งหนึ่งครับคือคนมันเยอะมากเลยครับท่านตรงนี้จะเป็นตรงที่จับรางวัลอะไรสักอย่างนะครับท่านเข้าไปไม่ได้ครับคนแน่นมากเลยครับท่านอยู่ด้านนอกนี่ครับท่าน นี่ครับผมกำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับว่าจะมีอะไรมากมายขนาดไหนครับขอให้พี่ๆน้องๆท่านตามไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่คนยืนเรียงแถวกันรอซื้ออยู่นะครับท่านโอ้โหครับขายดีมากเลยครับท่านดูสิครับ แต่คนนี่เยอะมากเลยครับด้านล่างครับดูครับ ฝั่งนู้นก็มีครับคนยืนรอซื้อของอยู่ฝั่งนี้ก็มีครับท่านผมเข้าไปไม่ได้เลยนะครับจะไปถ่ายไว้ใกล้ๆให้พี่เพื่อนน้องท่านดูโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่านแบบนี้ครับ ถ้าคนเยอะแบบนี้โอ้โหรู้อย่างนี้ผมคงไม่มาซะแล้วละครับเนี่ยแบบนี้ครับท่าน ก็ยังถ่ายให้พี่น้องเพื่อนๆน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่าน ขอให้พี่เมืองน้องๆทุกท่าน ดูตามไปดูนะครับท่านมันยังมีอีกโซนนึงนะครับที่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูครับ มาถึงโซนนี้แล้วครับท่านมาดูครับว่าจะมีอะไรของซื้อของขายเยอะขนาดไหนครับ ร้านอาหารจะเยอะขนาดไหนเดินเข้าไปดูเลยนะครับ ไม่ไปเร็วนะครับค่อยๆไปดีกว่าถ้าไปเร็วแล้วก็ มันสั่นไปหมดเลยครับท่านอีกอย่างคนก็เยอะด้วย แต่นี่รู้สึกทางจะโล่งไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี่ครับดูสิครับ ลูกชิ้นเนื้อย่างมีหมดเลยครับท่าน เยอะจริงๆครับ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายด้วยแล้วอีกอย่างก็คือวันอาทิตย์ครับคนหยุดเยอะ แล้วทีนี้เขาก็เลยมาเที่ยวกันเยอะครับเดินเที่ยวกันหาซื้อของกินของกินกันครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับท่านดูสิครับคนนี่เยอะมาก แล้วอีกอย่างของซื้อของขายก็เยอะครับไม่ว่าฝั่งนู้นฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับมีเยอะครับท่าน เดินเข้าไปดู ลึกๆเข้าไปอีกเลยครับท่านนี่อาจจะเป็นโซนสุดท้ายที่อยู่ฝั่งนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกโซนนึงเหมือนกันนะครับท่านผมจะพาพี่ๆเพื่อนน้องดูสิครับ โอ้โหมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยครับ หอยจ้อปูเบลเลอร์วล่าเลยครับ คนมุงซื้อเต็มไปหมดเลยครับ เดินเข้าไปไม่ได้แล้วครับเนี่ย ดูสิครับ โอ้โห
น้องมาจ้าอะไรดีคะ เอามาค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามากันเลย
พี่ๆเพื่อนน้องท่านครับ ถ้าใครไม่มาตอนเย็นนี้ครับหมดโอกาสแล้วนะครับ ผมว่าปีหน้าฟ้าใหม่ครับ จะมีอีกจะไม่รู้จะจัดอยู่ที่ สวนลุมเหมือนเดิมหรือเปล่าครับเมื่อก่อนนี้งานกาชาดนี้จัดอยู่ที่สวนอัมพรเท่านั้นครับท่าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโผล่มายังไงครับเนี่ยงานกาชาดที่สวนลุมเนี่ย เยอะเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับ โอ้โหมีทุกอย่างน้ำพริกน้ำเพิกก็มีนะครับท่าน สุดยอดครับเกาลัดก็ยังมีนะครับเนี่ย มาขายอยู่นี่ครับ สุดยอดครับ
คั่วใหม่คั่วร้อนด้านนี้ไว้ได้ชิมได้เลยค่ะ
ดูไปเรื่อยๆครับ ใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรครับท่าน ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยมากัน อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่งานกาชาดอย่างเดียวหรอกครับที่อื่นก็มีเยอะแยะเหมือนกันครับท่านแต่ที่ผมมางานกาชาดนี่เพราะว่า ผมไม่ได้มาครับ ที่สวนอัมพรผมไม่เคยไปเลยนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่มาเที่ยวงานกาชาด แต่จัดอยู่ที่สวนลุมพินีครับท่าน ดูสิครับ ฝรั่งต่างชาติก็เยอะนะครับท่าน ไม่ใช่ น้อยๆนะครับท่านดูสิครับ หมูทอดหมูเทศตรงนี้เรามาดูฝั่งนี้ครับนี่เป็นร้านไอติมหรือเปล่า เออใช่ครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ฝั่งทางนู้นจะมีอะไรไหม น่าสนใจไหมคนก็ยืนมุงกันเป็นแถวทุกร้านนั่นแหละครับท่าน นี่ เปิดเต็มมองไม่เห็นครับ ต้องเอาอย่างนี้เลยครับ
ไส้กรอกอีสานแม่ไก่ถามได้นะครับไม้สามไม้สามไม้ร้อยเลยนะครับมันร้อนเลย
ดูสิครับไส้กรอกก็ยังมีเลยครับ โอ้โหขายดีมากเลยครับท่าน คนเยอะขนาดนี้โอ้โหแม่ค้าเนี่ย ยิ้มปริ่มเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ครับท่านสุดยอดมากจริงครับ นี่ครับ แบบนี้ครับอาหาร ที่ตักกลับบ้านได้อย่างสบายๆครับแบบนี้ครับนี่ครับ ห่อกลับบ้านได้สบายๆเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ทอดมันปลา ก็มีครับท่าน ทอดมันปลาก็มีนะครับแล้วก็เป็นแบบ โอ้โหคนเยอะจริงๆเลยครับท่าน ไปไปมาๆผมก็ไม่รู้จะ มันเข้าไปไม่ได้หมดแล้วครับท่านขอให้พี่เพื่อนน้องท่าน มาดูคลิปนี้ให้จนจบเลยครับท่านจะได้รู้ว่าของทุกอย่างที่ขายเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมากไหม มีแน่นอนเลยครับท่าน ดูสิครับคนก็ยังหลั่งไหลเข้ามา ไม่หยุดเลยครับเยอะด้วยเยอะมากๆเลยครับ ดูสิครับในแต่ละร้านในแต่ละโซนนี่ครับ เยอะ แล้วก็ยังมีอีกอยู่นะครับโซนนึงอีกฝั่งหนึ่งครับท่านไม่รู้จะ เดินทะลุไปยังไงครับเนี่ย ปกติสวนลุมมันไม่ถึงกับใหญ่หรอกครับท่านแต่ของตั้งเต็มร้านอยู่แบบนี้เต็มงานอยู่แบบนี้ไม่รู้ไปยังไงแล้วครับท่านเดินไปไม่หมดคนมันเยอะเกินครับ เดินเบียดเสียกันเยอะเกินแล้วครับท่าน โอ้โหครับพี่น้อง คนเยอะมากเลยครับท่านดูสิครับเนี่ย ผมจะเดินเข้าไปอีกโซนหนึ่งเลยนะครับท่านจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วครับที่เดินเข้าไปครับท่าน ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าที่ของ สวนลุมพินีไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านดูสิครับเล็กไปขนาดใจเลยมีแต่คนเดินกันเตียดเลยนะครับท่าน เดี๋ยวผมเดินเข้าไปอีกโซนหนึ่งนะครับจะเป็นโซนสุดท้ายที่ผมเดินเข้าไปนะครับคนจะเยอะขนาดไหนไปดูเลยนะครับ นี่อีกโซนหนึ่งนะครับท่านก็เป็นแบบของ โอ้โหลูกชิ้นมีแต่ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับท่านลูกใหญ่มากครับ โอ้โหครับมีอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนสุดท้ายแล้วที่ผมเดินเข้ามาครับแต่ผมก็จะตีกลับออกไปก็คือจบเลยครับท่าน โอ้โหเยอะมากครับคนนี่ ผมไม่อยากเชื่อเลยครับว่างานกาชาดคนจะเยอะแยะขนาดนี้ นี่รับเป็นครั้งแรกจริงๆที่ผมเข้ามา ขอให้พี่เพื่อนน้องท่าน ดูอย่างสบายใจเลยนะครับท่านไม่ต้องคิดอะไรมากครับดูสิครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะนะครับนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับตอนที่ผมดูอยู่เนี่ย เยอะมากเลยครับ มันเข้าไปถ่ายข้างในใกล้ๆไม่ได้หรอกครับเพราะว่า คนยืนเต็มเลยครับดูสิครับเนี่ย บางจุดก็อาจจะว่างอยู่แต่บางจุดนี่คนเยอะมากครับนี่ครับมีทุกอย่างเลยครับ โอ้โห ผมจะค่อยถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูครับ มีขนมก็มีนะครับท่านไม่ใช่ไม่มีนะครับ เส้นบะหมี่ก็มีครับข้าวหลามก็มีครับท่าน ข้าวหลามก็มีนะครับ มาเจอนี่ครับ ไข่เค็มไข่เค็มอะไรก็มีครับนี่ครับ หมูทอดไก่ทอดมีไปหมดเลยครับท่านดูดิครับ คนมันเยอะแยะขนาดไหนครับ ทุกร้านคนจะมุงกันเต็มเลยครับท่านนี่ครับโซนนี้ มันก็ยังมีอีก 2-3 โซนครับแต่ผมไม่ไปนะครับ นี่จะเป็นโซนสุดท้ายที่ผมเดินมาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมนะครับครับ สุดยอดเลยนะครับท่าน โอ้โหครับ ดูสิครับแต่ละร้านที่ผมเดินเข้าไปดูไม่ได้เดี๋ยวคนมุงเต็มครับคนมุงเยอะมากเลยครับท่าน นี่ครับ โอ้โห แต่ละร้านนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย เยอะมากเลย เกาลัดก็มีครับฝั่งนี้ก็มีเกาลัดเหมือนกันครับ นี่ นะครับ โอ้บรรยายมาก็เหนื่อยแล้วครับท่านเยอะแล้วครับ นี่ครับเยอะไปหมดเลยครับท่านคนยืน เป็นแถวครับ ยืนแถวรอซื้อนะครับท่านไม่ใช่มายืนเป็นแถวบังหน้าร้านเฉยๆนะครับท่านดูครับขนมเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยแบบนี้ผมชอบมากนะครับของหวาน จริงอยู่ผมอาจจะ อายุเยอะแต่ผมก็ชอบของหวานอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านดูสิครับเนี่ย แบบนี้มันน่ากินน่า นั่นไหม สุดยอดครับดูสิครับเนี่ย
ครับลูกค้าสนใจ
ขนมแบบนี้ครับ มีแทบจะทุกอย่างจริงๆครับ เราไปดูเดินข้างหน้านะครับก็จะหมดแล้ว สำหรับโซนนี้นะครับท่าน ผมไม่เดินเข้าอีกโซนนึงแล้วครับเหนื่อยแล้วเนี่ย เบียดคนก็ไม่ไหวครับ ค่อยๆเดินแล้วนะครับเนี่ย แต่ผมเดินเร็วกว่านี้คงดูอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แต่ละอย่างน่ากินน่า ชมกันทั้งนั้นท่านดูสิครับเป็ดย่าง หมูย่างครับ ผมคิดว่าคลิปนี้พอที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับท่าน ไม่ไหวแล้วครับเดินไปเดินมาผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่าน ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับดูสิครับเนี่ย ที่ในสวนลุมอยู่ด้านหลัง ด้านอาหารนะครับท่านดูสิครับว่าคนเยอะแยะขนาดไหนอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนเต็มไปหมดเลยครับท่าน โดยเฉพาะตรงสะพานนี่นะครับท่าน วันนี้ไม่ เห็น เจ้าที่สักตัวเลยครับท่าน เจ้าที่ก็คือ ตรงนั้นนะครับท่านไม่เห็นสักตัวเลยครับวันนี้ครับ คนมันเยอะเกินมันกลัวหรือไงไม่รู้ครับท่าน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้พี่วินเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน อยู่ดีมีความสุขทุกคนเลยนะครับ